สิมีแค่ เฮา เอาตัวช่วยนะ น้ำตาพังลงยาวยาว ลืมใจให้จนเซ บ่คิดบ่ฝันว่าหักสิห่างสิเพสะเลเตดอกนี้ไรกลิ่นหอม เฮ็ดจังใดหัวใจบ่พร้อมหรือต้องยอมรับความเป็นจริงอีหลี ให้อาสาเด้อให้ตายมือนี้พี่แม็กซ์ช่วยร้องหน่อยเร็วที่ลืมซันมานี่มานี่มานี่ตรงนี้มาร้องพร้อมกัน ไหนว่าสิบ่ทิมกันแฟนคลับพี่แม็กซ์ช่วยร้องหน่อยนะ กันและกันอ้าว ใส่ว่าสิฮักแพ้กัน ใส่ว่าสิมีกันตลอดไป ใส่ว่าสิบ่ทิมกันใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมีแค่ อะไรนะ เอาเหรอ
โอเคค่ะ จะหมดเวลาแล้ว
จ่ายนะ